สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์ทุกคนค่ะ สำหรับวันจันทร์ดวงสัปดาห์นี้ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กุมภานะคะ เรื่องทั่วไปขึ้นไพ่คำพิพากษา คุณจะได้รับข่าวดี มีเรื่องดีๆค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเกิดจากการกระทำในอดีตที่ผ่านมาทำดีได้ดีทำไม่ดีเอาไว้ ก็จะได้รับผลแห่งการกระทำนั้นด้วย ไพ่การเงินขึ้นอัศวินถือถ้วยค่ะ ใช้เงินตามใจตัวเอง ไม่ค่อยระมัดระวังสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของการใช้จ่าย แต่ก็ใช้ชีวิตได้สุขสบาย ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินค่ะช่วงนี้ การงานนั้นขึ้นสี่ถ้วยค่ะ เบื่อหน่ายกับงานกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันค่ะ ไม่ค่อยถูกใจกับสิ่งที่ได้รับมอบหมาย ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะทำงานแบบไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ค่ะ เรื่องสุขภาพนั้นขึ้นไพ่พระจันทร์ให้ระวังปัญหาเรื่องความเครียดนะคะ จะทำให้คุณปวดหัว มีอาการซึมเศร้าหรือว่าไมเกรนกำเริบได้ค่ะ ความรักขึ้นสี่ดาบ คนโสดไม่ค่อยมีความคืบหน้าเรื่องความรักค่ะ ควรพักกายพักใจไปก่อนในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่ความรักไม่หวือหวา นิ่งๆ ไม่โรแมนติก ดูน่าเบื่อ ไม่ค่อยสนใจกันและกันเท่าที่ควรค่ะ